จะมาทำไก่ย่างอังกอร์กันนะครับ เราไปหาไก่มาจาก ในป่าของอเมซอน ไก่พันธุ์นี้ไม่สามารถซื้อมาได้ง่าย ๆ นะครับ
70 บาทครับ
80 บาท เราเอาขนออกก่อนนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำน้ำจิ้มนะครับ วันนี้จะมากินน้ำจิ้มแจ่ว กินคู่กับไก่ย่างอังกอร์นะครับผม ออกมารสชาติเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองชิมดู
นะครับ เราจะทำการหมักไก่แล้วนะครับ นี่เลย สูตรของเรา อร่อยแน่ ขั้นตอนต่อไปเราจะเสียบไก่แล้วนะครับ
เสร็จแล้วเสียบเสร็จแล้วเราจะต้อง อันนี้นะฮะ เราจะต้องมัดไว้ ไม่ให้มันบินนะฮะ ทุย
นั่นแหละครับ
เดี๋ยวช่องมึงได้บินเลย
ใจเย็นใจเย็น ใครชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับ
โอ้ย
นี่ครับ
ก็ตามนี้นะครับ
สุดยอดครับผม ไก่ลมควัน <laughs> ตอนนี้ไก่ใกล้จะสุกแล้วนะครับผม วันนี้กับแกล้มก็มีนิดหน่อยฮะ <laughs> โกโก้มารอกินอะ
พูดตอนเดียว
<coughs> ไอ้เหี้ยชั่วโมงป่ายแล้วยังแบบแล้วเตี้ย รอไปก่อน จิ้มแจ่วบุดแล้วมั้ง
บูดไม่บูดเปรี้ยวเลย จากเค็มๆนี่เปรี้ยวเลย
ไก่ของเราก็สุกแล้วนะครับ
<laughs>
น่ารักนี่นะ
ตอนนี้ไก่ ย่างอังกอร์ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาชิมนะครับผมใช้เวลาย่างประมาณชั่วโมงกว่านะครับเกือบ2 ชั่วโมง ใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่าเราต้องย่างให้มันชัวร์ว่ามัน จะสุกจริงๆหรือเปล่านะครับ
สุกดีครับขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวจะต้องมาชิมแบบรสชาติธรรมดาก่อน เราจะยังไม่จิ้มน้ำจิ้มนะ เดี๋ยวเราให้น้องผมหั่นไก่แป๊บนึง
โอ้ยแดงเลยไอ้เหี้ย
อันนี้ครับเขียงธรรมชาตินะครับปูนซีเมนต์กำแพงบ้านใครก็ไม่รู้
ชิมชัวร์นะ ผมจะลองชิมนะ
นี่นะครับ อร่อย
สุดๆอะ
<laughs> เดี๋ยว จะให้ผมรีวิวรสชาตินะครับ เอาขอใช้
ลองนะเอาออกไป
นี่นะครับ เนื้อเหนียวมากนะครับผม
เพราะว่ามันเป็นไก่บ้านนะ มันแหละ
นี่นะครับ
ลองดู
อร่อยครับผม
ไอ้นั่นลองชิมดิ
รสชาติกำลังพอดีครับถ้าใส่กับน้ำจิ้มนิดหน่อยนี่ สุดยอดครับ
ลองชิมดิ
เออมีโหลด้วย
นะให้ทีมงานนะครับผม
อืมอร่อยเลยครับ
<laughs>
เฮ้ยอะ
แต่หนังมันยังเหนียวไว้นิดหน่อยครับ
เยอะเยอะ
นี่ก็เลย น้ำมันก็เป็น อร่อยครับ
ยอดครับผม
สุดยอดครับ
นี่เป็นจิ้มแจ่วสุด คนร้อยเอ็ดนะครับ <laughs> กำกับโดยกำกับทุย คนที่ทำน้ำจิ้มก็คือพี่นอนะครับ บอกเลยว่าแซ่บอีหลีนะครับ สุกไม่สุกนะครับดูเขียงเอานะครับแดงปื๋อเลย <laughs> อูมามิเลยไอสัตว์ไก่ดิบ
ไปยังต่อ
มีเดียมแร
แป๊บนึงอ่ะ
<laughs> มีเดียมแร ตายฮะ โอเคนะครับผม นี่นะครับ จะกลับไปที่แคมป์ไฟที่เดิม
ยังไม่สุก
ย่างต่อไอสัตว์ไม่สุก
แต่แกนี่ตามหาแถวโขดหินใช่ไหม
แต่แกงนี่แบบผุดขึ้นมาจากบาดาล
ไปเกลือ
น้ำใน
โอเค แก้ตัวนะครับ สุก <laughs> มันไม่สุกนะครับ เอามาลงตะแกรงใหม่ นี่ก็น้ำจิ้มฮะนี่นี่
โอ้จาน
อื้อหือแซ่บอีหลีเฮียสุดยอด ไอโบะไอโบะหิวนะครับ ไอโบะของผมชื่อโกโก้นะครับ มารอกินเหมือนกัน Damn.
วันนี้ก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม ตามนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม สวัสดีครับ